อันนี้คือตารางคำสรรพนามนะคะ ครูนัทเพิ่งทำอันเนี้ยดีมาก มีภาษาไทยด้วยแปลภาษาไทยให้ด้วยคำสรรพนามคืออะไรคำสรรพนามคือใช้คำที่ใช้แทนคำนาม อย่างเช่น ฉันเธอเขามัน อย่างเงี้ยคือคำสรรพนาม เพราะฉะนั้นภาษาเดนมาร์กเนี่ยจะซับซ้อนมาก เพราะว่ามันมีเยอะมาก มันต้องเอ่อมันต้องจำเอ่อค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คือจะให้เพื่อนๆไปฟรีๆเลย ถ้าใครสนใจก็ส่ง inbox มาได้นะคะ แล้วก็จะส่งอีเมลไปให้แล้วเพื่อนๆก็จะได้เอ่อปริ้นออกมาแล้วก็ไปติดที่ไหนก็ได้ที่เราเดินผ่านบ่อยๆ หรือว่าเห็นบ่อยๆอย่างเงี้ยเราจะได้จำได้เนาะมันต้อง ใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงคำเนี้ย อืม หมวดหมู่คำเนี้ย เดี๋ยวถ้าวันหลังมีเวลาครูนัทก็จะมาแบ่งปันนะเออเป็นประโยคเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเวลาอธิบายมันต้อง เอ่ออธิบายเป็นประโยคด้วยยกตัวอย่างเนี่ยนะคะโอเคค่ะวันนี้มีแค่นี้ถ้าใครสนใจก็เอ่อส่ง inbox มาได้เลยเอาไปฟรีๆปริ้นให้ฟรีๆเลย ใช้เวลานานมากกว่าที่ทำเสร็จเพราะว่ามันต้องจัดมันต้องจัดหน้าจัดอะไรเนาะโอเคค่ะ